ครับผมกิติพงษ์มณีโชติครับ ช่างเครื่องรอการบรรจุพนักงานรถจักร 4 ตอนนี้ จะตรวจส่วนล่างรถจักร alstsom ครับ อันดับ
ครับผมนายเอกพจน์เจริญศิริพนักงานรอการบรรจุช่างเครื่อง2ระดับ4นะครับวันนี้เราจะมาตรวจช่วงล่างของรถจักร alstsom อันนี้ก็เป็น 4152 หรือ ALF ครับเดี๋ยวผมจะนำไปดูกันครับ ครับผม อันนี้ ขั้นตอนการตรวจช่วงล่างก็คือ ต้องตรวจขานยกขอพ่วง ต้องอยู่ใน สภาพที่สมบูรณ์นะครับคานขัด ส่วนนี้คือคานขัดขอพ่วงใช้สำหรับไว้ฉุดลากขบวนรถนะครับตรงนี้ต้องอยู่ในสภาพปกติ ครับ นะครับอันนี้รถจักรใช้ทำการขอพ่วงต้องเปิดอยู่ตลอดเวลานะครับ ต่อไป ก็คือ ท่อลมอัดนะครับหรือแอร์เบรกตัวนี้ นะครับเว้นยาง ต้องมีเรียบร้อยนะครับส่วนอันนี้ยังไม่มีนะครับเราก็สามารถถอด ตรงท่อที่ไม่ใช้การนะครับมาใส่แทนได้ นะครับ
เสร็จปุ๊บก็ดูฝั่งนี้ ท่อยางมีครบสมบูรณ์ครับ ถอดออกมาดูว่ามีรอยฉีกขาดหรือไม่ถ้ามีฉีกขาดก็ หามาเปลี่ยนหรือว่าแจ้งหน่วยซ่อมให้ เขามาใส่ให้ บอกว่าไป
ครับ ก็ดูระบบท่อแล้วก็ทีนี้มาดู Air Shut Off Cock นะครับตัวนี้เป็นวาล์วปิดเปิด ของลมอัดของรถจักรเพื่อจะไปสั่งการในรถพ่วงต่างๆนะครับตัวนี้ที่อยู่ในท่าเปิดต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับก็เวลาปล่อย ลมอัดลงมาก็ต้องทดสอบ test ดูนะครับว่ามันมีการรั่วไหลหรืออะไรหรือเปล่าถ้ามีการรั่วไหลก็แก้ไขเถอะนะครับก็แจ้ง ก็ต่อไปตะแกรงหน้ารถนะครับ ตะแกรงหน้ารถจักรตัวนี้เราก็ต้องดูนะครับ ดูว่าระดับ ที่ส่งจากสันราง นะครับตรงนี้เพราะว่ามัน จะ ถ้าเราไม่ตรวจสอบระดับความสูงของตะแกรงนะครับรถวิ่งไปในตอนเนี่ยหรือว่าในออกจาก ทำการไปแล้วเนี่ยจะเกิดเหตุอันตรายได้สูงนะครับตัวนี้ นะครับ ก็แล้วก็ดู jumper ตัวนี้ jumper ซึ่งไว้รถ ต่อรถจักรพหุ ในการใช้การบังคับโดยรถจักรคันนำไปสั่งการคันตามนะครับตรงนี้ต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ดูข้างในว่ามีอะไรเป็น ตัวนำไฟฟ้าหรือเปล่าบางทีรถจอดอยู่ ก็ไม่ได้ตรวจสอบก็มาดูเพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดเหตุว่ามีตัวนำของไฟฟ้าอะไรเข้าไปอัดอยู่ จะทำให้วงจรกาวในรถจักร จะมีปัญหาตรงนี้แล้วเราไปหาในจุดอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยมันจะหาไม่เจอเพราะมันจะกาวอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเรามาตรวจสอบตัวนี้เสียก่อน นะครับ
ก็ตรวจดูถังโรยทราย ทรายต้องมีเต็มถังครับและท่อลมโรยทราย เหล็กกวาดราง ต้องมี ก็เกิดถ้าเกิดไม่มีรถจักรวิ่งไปเหยียบทำให้รถจักรตกรางได้ แล้วก็ตรวจดู oil damper ต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์น็อตยึด มีครบทุกตัว ถ้าเกิดชำรุดมันจะมีน้ำมันไหลออกมา ถือว่าชำรุดต้องแจ้งหน่วยซ่อม และคอยสปริง ต้องดู ทุกตัวทั้งสองข้าง ว่ามีรอยหักหรือไม่ ถ้าหากมีใช้การไม่ได้ครับ แล้วก็บันไดขึ้น สำหรับปกรช่างเครื่องต้องมีสภาพสมบูรณ์น็อตยึด ไม่หลุดหลวม ตรวจดูฝาหม้อเพลา มีปิ้นฝาสลักร้อยสภาพสมบูรณ์แล้วก็หม้อสูบ BC ตรวจดูแท่งง่ามล้อ ระยางง่ามล้อ มีครบหรือไม่ ก็ดู สลัก ร้อยยึดแฝน TM ต้องมีพร้อม ปิ้นผ่า แล้วก็ ตรวจดู ฝา ยึดกระโปรงเกียร์พร้อมสลัก นี่ก็คอยสปริงเหมือนกันต้องดู rubber rest ยางต้องไม่ฉีกขาดแตก คัดเอาก๊อกหม้อสูบ BC ต้องอยู่ในท่าใช้การ เปิดทำการถ้าเกิดไม่เปิดทำการทำให้ ห้ามล้อเวลารถจักรวิ่งตัวเปล่า มันจะไม่จับ ตรวจสอบ air cooler ตัวระบายความร้อน ต้องมีท่อลมไม่รั่วไม่มีเสียงดัง สลักแขวน TM ต้องมีอยู่สภาพสมบูรณ์มีสลักครบ ไม่หลุดหลวม แล้วก็สลิงยึดแขวนต้องมี oil damper ต้องดูตรวจสภาพ ทุกสิ่ง หม้อสูบ BC ถังโรยทราย ต้องมีทรายอยู่เต็มถังและท่อ ดูสภาพท่อ ต้องมี สลัก แขวน TM ต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์ สลัก ต้องยึดมี ฐานรับ ตรวจดูน้ำมันเชื้อเพลิง เต็มถังต้องมีเต็มถังใช้การ 3,500 ลิตร ฝา น้ำมัน ต้องอยู่ปิดแน่น หลอดแก้วต้อง ถ้าเกิดรถจอดหลีก ต้องหมั่นตรวจสอบลงมาดูทุก 15 นาทีหรือว่าเวลารถจอดหลีกต้องลงมาดูเผื่อโดน เศษหินหรือว่าเศษอะไรโดนทำให้ น้ำมันรั่วหมดถังได้ครับ
เราก็มาตรวจส่วนล่างของรถจักรนะครับ อันนี้ก็คือถังโรยทรายนะครับ ตรงนี้ ถังโรยทรายของรถจักร alstsom รวมแล้วมันจะบรรจุทรายได้ทั้งหมด 500 ลิตรนะครับ รวมแล้วทุกถังนะครับทรายต้องเต็มนะครับ เพื่อจะใช้ในการโรยทรายในกรณีที่รถติดทางลาดชันนะครับ เพื่อจะป้องกันไม่ให้เกิดการล้อดิ้นของรถจักรนะครับ แล้วก็ต่อไป ท่อโรยทรายตัวนี้นะครับ ต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ตรงนี้ไม่หลุดหลวมนะครับ เราก็ดูเช็คดูประกำของ การรัดท่อนะครับ ทุกอย่าง ว่ามีส่วน ผิดปกติตรงไหนบ้าง ก็มีการสังเกตเหมือนน็อตอะไรเนี่ยก็ดูรอยฝุ่นต่างๆนะครับ ซึ่งน็อตจะคลายมันก็ส่วนใหญ่จะเป็นรอยฝุ่น mark อยู่นะครับ อันนี้ ก็ต่อไปมาดู oil damper ตัวนี้ oil damper มันจะมี2แนว อันนี้เขาเรียกว่าแนวตั้งหรือ vertical นะครับ vertical ตัวนี้ต้องอยู่น้ำมันไม่รั่วไหล เพราะว่า oil damper เนี่ยจะทำงานโดยการสั่นสะเทือนโดยระบบน้ำมันซึ่งอยู่ในนะครับ ตัวนี้แล้วก็ ดู coil spring coil spring ของรถจักรจะมี2ขดอยู่ข้างในเป็น2เส้น secondary กับ primary ตัวนี้บางทีเราดูจากภายนอกเนี่ยก็ ไม่มีการผิดปกติอะไรสภาพสมบูรณ์แต่ต้องหมั่นตรวจสังเกตภายในด้วยนะครับ เพราะว่า ภายในอาจจะมีการแตกร้าวอะไรได้ ตัวนี้เราก็ถ้าเกิดแตกร้าวเราก็แจ้งหน่วยซ่อมเข้าไปบอกเข้าไปนะครับ แล้วก็ ฝาสูบไอฝา ครอบเพลานะครับ
หม้อเผา
ตัวนี้ น็อตสลักอะไรเนี่ยต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ต่อไปราวบันไดนะครับ ดูแล้ว ต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์จะไม่เยื้องออกมาโดยล้ำโครงสร้างของรถจักรเพราะตัวนี้เวลารถวิ่งไปทำการนี่มันจะเกิดเหตุอันตรายได้นะครับ ก็ต่อไปเช็คหม้อสูบ BC ตัวนี้เป็นกำลังสำคัญในการห้ามล้อรถจักรนะครับตัวนี้ โดยการสั่งการไปยังระยางห้ามล้อเพื่อจะ ทำการห้ามล้อรถจักรนะครับ ดู น็อตอะไรทุกอย่างเนี่ยต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ก็ต้อง โดยการสังเกต ของคนตรวจนะครับเหมือนที่ผมบอกว่ามีหลายวิธีก็คือสังเกตรอยฝุ่นหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับ ตรงนี้ ก็ได้มา ตัวนี้นะครับ ก็ดู แคร่หรือโบกี้อะไรเนี่ยอย่าให้มีรอยร้าวอะไรนะครับหรือการผิดปกติแต่อย่างใด ต่อไปก็ดูระยะห้ามล้อระยะห้ามล้อตัวนี้ก็คือการรับการบังคับการมาจากหม้อสูบ ตัวนี้ ก็เป็นน็อตอะไรเนี่ยต้องไม่หลุดหลวมต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สลักอะไรมีครบนะครับ ต่อไปก็คือ ที่มีปัญหาที่สุดก็คือฝากระโปรง ครอบเกียร์ ตัวนี้ นะครับ อันนี้เป็นฝากระโปรงครอบเกียร์ซึ่งจะมีน้ำมันอยู่ข้างในตัวนี้ เป็นน้ำมันเขาเรียกว่าหล่อลื่นระหว่าง pinion gear กับ vein gear ตัวนี้ จะเป็นน้ำมันแบบประเภทเขาเรียกว่า Shell Cardian compound นะครับใช้สำหรับมันจะระบายความร้อนแก่ pinion gear แล้วก็ vein gear ได้ดีนะครับ ก็ตรวจ ก็มาตัวนี้ยาง หรือ rubber spring นะครับตัวนี้ต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ นะครับดู ว่ามันมีรอยผิดปกติอะไรหรือ ไม่นะครับน็อตทุกอย่างเลยที่ ใช้อยู่นะครับก็ผ่านตัวนี้เขาเรียกว่า air cooler นะครับ air cooler ตัวนี้ทำหน้าที่ระบายความร้อน ของอากาศ ของลมอัดที่อัดมาจากคอมเพรสเซอร์ซึ่งจะผ่านโดยครีบตัวนี้ การตรวจสอบอันนี้ผมแนะนำให้เวลาท่านขึ้นไปติดเครื่องแล้วตรวจสภาพส่วนล่างส่วนบนเรียบร้อยแล้ว ถ้าท่านไม่ติดเครื่องท่านไม่สามารถดูได้หรอกว่ามันรั่วตรงไหนบ้างท่านต้องติดเครื่องเพื่อจะให้ลมอัดเข้ามาปุ๊บ แล้วก็มาเดินดูว่ามันมีรอยรั่วโดยใช้ประสาทสัมผัสของเราว่ามีรอยรั่วอะไรตรงไหนบ้างตรงนี้ถ้ามีผิดปกติก็แจ้งหน่วยซ่อมเข้าไปนะครับ ตรงนี้ ก็ต่อไปตรงนี้ก็เป็นถังโรยทราย ก็ตรวจสอบเหมือนข้างต้นที่ผมบอกเมื่อกี้ของถังโรยทรายข้างหน้านะครับตัวนี้ เขาเรียกว่า oil separate นะครับในการสร้างลมมาเมื่อมีการควบแน่นจะมีน้ำมี เป็นอะไรน้ำมันที่มากับอากาศนะครับมาอยู่ตรงนี้ oil separate ก็มีหน้าที่ดักจับน้ำมันหรือน้ำ ตัวนี้ซึ่งผ่านมาโดย อากาศผ่าน air cooler มาอยู่ตรงนี้นะครับและจะระบายทิ้งด้วย Automatic Drain Valve ตรงนี้ Automatic Drain Valve ก็จะสั่งการด้วย EVCP
VCP
VECP ซึ่งสั่งการมาให้ Automatic Drain Valve ตัวนี้ ปล่อยลมหรือเดนน้ำหรือเดนน้ำมันที่ ตอนนี้ได้ดักจับไว้นะครับ ก็ดูถังน้ำมันเชื้อเพลิง ถังน้ำมันเชื้อเพลิง ฝาครอบฝาปิดถังอะไรเนี่ยต้องอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงของรถจักร alstsom เต็มพิกัด ก็คือ 3,500 ลิตรนะครับก่อนออกจากโรงทุกครั้งน้ำมันเชื้อเพลิงต้องเต็มนะครับ หรือว่าอยู่ระหว่างทางหรือทำการไปแล้วก็ลงจากรถแล้วก็หมั่นตรวจดูถังน้ำมันเชื้อเพลิง บางทีมีเกิดการถังรั่วถังอะไรเนี่ยเราโดยเราไม่ทราบสาเหตุเราก็มาดูเนี่ยน้ำมันมันลงผิดปกติหรือเปล่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าโดยตรงนี้เราก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ
ตรวจดูหีบแบตเตอรี่ต้องมีฝาปิด เรียบร้อย ไม่หลุดหลวมเวลารถวิ่งถ้ายึดไม่แน่นมันจะหลุดลงมาและทำให้เกี่ยวกับข้างทาง ตรวจถังลม MR สลัก ยึดแน่น ต้องมีสลักยึดแน่นทุกตัวครับ แล้วก็สลักร้อยแฝน TM ต้องอยู่สภาพสมบูรณ์มีสลักครบ แล้วก็มีพร้อมสลิงยึด ตรวจดูหม้อสูบ BC มีสลักยึด หม้อสูบต้องยึดแน่นกับโครงแคร่ ไม่หลุดหลวม ตรวจดูคัดเอาก๊อก หม้อสูบ BC หรือระบบห้ามล้อรถจักร
ตัวนี้ถ้าเกิดตัวปิด
ต้องอยู่ในท่าใช้การ
ถ้าเกิดปิดไว้ห้ามล้ออยู่ไหม
ไม่
ถ้าเกิดปิดไว้ห้ามล้อจะไม่อยู่
ต้องตรวจสอบเครื่องนะครับ
ต้องตรวจสอบ บางครั้งติดเครื่องแล้วก่อนรถที่จะออกไปทำขบวนเราต้องลงมาตรวจสอบเผื่อมีช่างหรือว่า บุคคลที่ว่าไม่เกี่ยวข้องมาปิดก๊อกไว้เวลาเรา เดินรถจากตัวเปล่าเพื่อจะไปต่อขบวนจะ ใส่ห้ามล้อไม่อยู่จะทำให้เกิดอันตรายได้
ครับผม อันนี้เขาเรียกว่าเป็นก๊อกสูบ BC นะครับหรือก๊อก BC ตัวนี้จะ สั่งการโดยห้ามล้อ IBV ซึ่งมาการสั่งการหม้อสูบลมท่านจะได้เต็มพิกัดหรือไม่ ห้ามล้อจะทำงานหรือไม่ทำงานก็อยู่ที่ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้ถ้าท่านปิดไว้ ลมที่ท่านมาสั่งการปุ๊บก็มาได้แค่นี้ไม่สามารถไปสั่งการสูบ
อ๋อครับ
BC ได้เพราะ
อ๋ออันนี้สำคัญมากนะครับนะ
สำคัญมากนะครับตัวนี้
อ่า
ก็มีวิธีอยู่ก็คือเมื่อท่านติดกระบวนปุ๊บลมได้พิกัดปุ๊บท่านก็ให้ปกรเขาลงห้ามล้อ IBV ปุ๊บแล้วก็ท่านลงมา ก็ดูหลักการทำงานทั้งท่าห้ามและท่าคลาย ของสูบ BC แล้วก็ดู ระบบห้ามล้อ ทุกอย่างด้วยนะครับตัวนี้ นะครับแต่ การตรวจรถจักรทุกครั้งนะครับ ผมแนะนำให้การตรวจรถจักรทุกครั้งที่ท่านเดินผ่านให้ตรวจสีคาดปลอกล้อทุกล้อที่มีอยู่นะครับสีคาดปลอกล้อ มันจะเป็นสีรอยมาร์ก ดูความคลาดเคลื่อนระหว่างปลอกล้อกับล้อตัวนี้นะครับ ครับผมแล้วก็ตัวนี้เราก็ต้องก้มไปดู เขาเรียกว่า oil damper เมื่อกี้ที่อยู่ฝั่งโน้นเขาเรียกเป็นแนวตั้ง หรือ vertical ตัวนี้เป็นแนวนอน horizontal ตัวนี้ นะครับเป็น oil damper เพื่อการส่ายตัวการส่ายตัวของรถจักรในขณะที่ทำการไปนะครับตัวนี้ ต้องดูไม่มีน้ำมันรั่วไหลอะไรต่างๆนะครับตรวจสอบ ครับผม แล้วก็ต่อไป ก็มาทำการตรวจ ทางด้านแคปหลัง ขอพ่วงต่างๆนะครับ ขอพ่วงต้องใช้การได้นะครับในสภาพที่สมบูรณ์เช็คดูคานขัดอะไรลงเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มาดู แอร์คัทออฟก๊อกตัวนี้ก็ต้องใช้การได้ นะครับก่อนที่จะนำรถจักรออกจากโรงไปทำการเพราะว่าการทำงานของเราเนี่ยไม่แน่นอนว่าจะไปในทิศทางเดียวหรือว่ามีการสั่งการไปช่วยรถจักร ที่ชำรุดอยู่หรือการสั่งใดเพราะฉะนั้น ของเราทั้งสองแคปต้องใช้การได้หมดนะครับทุกอย่างนะครับ จะเป็น ท่อยางก็ดูแหวนอันนี้อยู่ในที่สภาพที่สมบูรณ์นะครับตัวนี้ มีแหวนยางลงเรียบร้อยตัวนี้ นะครับ ท่อยางทุกอย่างที่ไม่ได้ใช้ต้องแขวนให้ติดสำนักของ ที่เก็บ ท่อยางนะครับตัวนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้อย่างนี้ รถวิ่งไปเจอของต่างๆเนี่ยอาจจะเกิดให้ เกิดการเสียหายของท่อยางลมอัดได้นะครับ ตัวนี้แล้วก็ jumper ก็ต้องดูเหมือนแคปทาง แคปหนึ่งนะครับตัวนี้ต้องดูทุกอย่าง นะครับ เผื่อที่มีตัวนำไฟฟ้าอะไรเข้าไปอัดอยู่ตัวนี้ เป็นการกาวของระบบวงจรไฟฟ้าของรถจักรแน่นอนครับแบบนี้ นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ก็ดู แผ่นยางนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แอร์กัสออฟก๊อกอะไร อันนี้ ตรงนี้ท่านพยายามตรวจ2 ครั้งนะครับท่านติดเครื่องยนต์ปุ๊บลมได้พิกัดปุ๊บท่านพยายามลงมาเปิดดู ว่ามีลมออกหรือเปล่าสามารถไปสั่งการของเร็วขบวนรถได้หรือไม่ตัวนี้นะครับ นี่ตรวจสอบ แขวนไว้ที่สำนักเหมือนเดิมนะครับ ครับผม อันนี้ เป็นโซ่แล้วก็ตรงนี้เป็นห่วงปราศภัยนะครับทุกครั้งที่ทำขบวนต้องมีห่วงปราศภัยอยู่ ตรงนี้ยึดอยู่นะครับเพื่อการบุคคลภายนอกหรือการของพ่วงยกขึ้น โดยการสั่นสะเทือนของรถจักรจะเป็นอะไรก็ตามนะครับตรงนี้เราต้องใส่ห่วงปราศภัยไว้ทุกครั้ง นะครับตรงนี้เป็นการป้องกันเหตุ อีกแบบหนึ่ง ครับผมอีกด้านหนึ่งเราก็มาตรวจ อันนี้เป็นฝั่งของแคป2นะครับ ก็ตรวจเหมือนเดิมถังลุยทรายต้องอยู่ทรายต้องอยู่เต็มอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ใช้การได้ ดูถังปุ๊บก็มาดูท่อ ว่ามีรอยปากกำอะไรรอยหลุดรอยแตกร้าวอะไรต้องดูต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ไม่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เราก็ต้องแจ้งหน่วยซ่อมหรือบุ๊กลงไปใน สมุดบุ๊กของรถจักรนะครับเพื่อที่จะได้นายตรวจก็จะได้ทำการแก้ไขต่อไปนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตะแกรง หน้ารถเราต้องตรวจทั้งสองด้านนะครับทั้งแคป1และแคป2นะครับต้องอยู่ในระดับที่ สูงจาก สันรางพอดีนะครับตรงนี้เป็นการป้องกันอันตรายอย่างหนึ่งนะครับที่จะเกิดแก่การรถไฟได้ตัวนี้ นะครับ ครับผมอีกฝั่งหนึ่ง ท่านก็มาดูสูบ BC โดยที่ผมแนะนำให้เมื่อกี้ก็คือการ ลงห้ามล้อ IBV ในขณะที่รถจักรติดไอ้พอเราก็ลงห้ามล้อไว้เราก็มาดูการทำงานทั้งท่าห้ามและท่าคลายของระบบสูบ BC ถ้าผิดปกติอันใดก็แจ้งทางหน่วยซ่อมเข้าไปนะครับ ก็มาดูแพร่โบกี้อะไรต่างๆนี่ต้องอยู่ไม่มีรอยร้าวไม่มี ผิดปกติอย่างใดนะครับ อันนี้ นะครับน็อตทุกตัวต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า dead engine นะครับตัวนี้ ก็คือการทำงานของเขาก็คือในกรณีที่เป็นรถจักร ชำรุด สามารถพ่วงพหุโดยใช้ ห้ามล้อของคันนำ โดยทำให้รถจักรคันนี้โดยสั่งลมไปเข้าที่
อ๋อเวลาพ่วงท้ายขบวนรถใช่ไหมครับเป็นรถจักรชำรุด
พ่วงท้ายขบวนรถครับ
ครับก็ใช้ลมอัด
ใช้ลมอัด
ต้องกลับก๊อกตัวนี้ใช่ไหมครับ
โดย ครับกับก๊อกตัวนี้เป็น dead engine ปุ๊บตัวนี้จะสั่งการเหมือนรถพ่วงโดยใช้ทิศบูตวาเป็นตัวสั่งการ
อืม โอเคครับผม
ออกมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นถังลม AR นะครับ
MR
ถังลม MR เป็นถังลม MR ต้องอยู่ในสภาพที่ สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับตัวนี้น็อตอะไร นะครับดูพิกัดน้ำมันเมื่อกี้เราเดินไปฝั่งนู้น เอาสมมุติว่าน้ำมันอยู่ที่ 3,000 ลิตร
ครับ
3,000 ลิตรมาตรวจดูฝั่งนี้น้ำมันก็ต้องอยู่ที่ 3,000 ลิตรเพื่อที่การ เอียง การของรถจักรจะ ทำให้ระดับน้ำมันไม่เท่ากันนะครับตรงนี้จะเป็นความคลาดเคลื่อนของระดับน้ำมันได้แบบนี้ ตรงนี้เต็มพิกัดครับผม แล้วก็ การสังเกตแถบสีของระบบห้ามล้อของรถจักรอันนี้ เป็นรถ ใช้ระบบลมอัดแต่มีท่อลมดูดผ่านนะครับตัวนี้มีสีเหลืองอยู่ด้านในเป็นท่อลมดูดมีสีแดงเป็นท่อลมอัดนะครับตัวนี้อยู่ด้านนอกจะบังคับการโดยลมอัดนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า safety valve safety valve นี้เขามาติดตั้งเพื่อที่จะ กันถังลม MR ซึ่งลมที่ประจุเข้ามาเกินพิกัดของถังลม MR ที่ จะสามารถรักษาไว้ได้ ถ้าไม่มี safety valve ลมประจุเข้ามาถัง MR รับพิกัดลมได้แค่ 10 บาร์อย่างนี้เกิน 10 บาร์ถังก็ระเบิดตัวนี้เป็นการ safety
ออกมาตัวระบายตรงนี้นะครับนะ
เนี่ย ครับผมเมื่อ
อ๋อระบายลมออก
สมมติว่าตั้งไว้ที่ 9 บาร์ลมอัดเข้ามาปื๊ดได้เต็ม 9 บาร์ปุ๊บ safety valve ตัวนี้จะเป็นตัวจับระดับลมว่าอยู่ที่ 9 บาร์เขาก็สั่งระบาย ไม่ให้ลมเกินไม่ให้ถังMR มีการชำรุดเสียหายเกิดขึ้น นะครับ ตัวนี้ เขาเรียกว่า transmitter นะครับหรือเครื่องวัดความเร็ว ตัวส่งสัญญาณไฟฟ้าขึ้นไปที่ speed recorder ของรถจักรนะครับตัวนี้เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับตัวหนึ่งนะครับซึ่งใช้การหมุน โดยการ สร้างกระแสไฟฟ้าขึ้นไปเลี้ยงที่ speed recorder นะครับ
อันนี้ต้องยึดแน่นถ้าเกิดหายใช่ไหม
ต้อง ยึดแน่นโดยเฉพาะลวดรัดไว้ ตัวนี้ของการรถไฟนำมาใช้โดยมีราคาสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตรวจสอบตัวนี้ดูไว้เรียบร้อยนะครับน็อตยึดอะไรเนี่ยต้องอยู่
ถ้าเกิดมันหลุดแล้ว ไอ้ speed meter จะไม่ขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้เมื่อไม่มี
ต้องลงมาตรวจสอบเลย
ต้องลงมาตรวจสอบเลย
อันนี้เราหายที่ไหนก็ต้องออกทัวเลข
ใช่ณสถานี
ครับผม
ครับผมอันนี้ก็เป็นสูบ BC เหมือนกันนะครับโดยการสั่งการให้ระยางห้ามล้อสั่ง ห้ามล้อ นะครับตัวนี้ก็เป็นระยางห้ามล้อดูคอยสปริงอะไรต่างๆนี่ oil damper oil diston ตัวนี้ เราก็ต้องเช็คมีไม่มีน้ำมันรั่วไหลอยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สามารถใช้การได้นะครับดูตัวนี้ rubber spring นะครับต้องอยู่ ในสภาพที่สมบูรณ์ ไม่ คือขนาดต้องเท่ากันนะครับโดยตรวจสอบจากสายตาไม่ต้องวัดโดยละเอียดนะครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นการตรวจรถจักรของ alstsom ส่วนล่างพอโดยสังเขปนะครับ ครับผม